ที่จากวันที่ยึดถุงนั้นนะคะ ก็ตามที่ลงบันทึกประจำวันแล้ว ถ้าเกี่ยวกับ ทำให้น้องตกใจอะไรเงี้ย เป็นพรบเด็กเนาะ
แจ้งความกับใครไปบ้างครับ
เดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีแล้วกันค่ะตอนนั้นก็เป็นข่าวไปรอบ
พอจะบอกชื่อได้ไหมครับว่าว่ามีกี่คน
อ๋อมีมีสองคนนะคะ
ก็คือพิธีกรชื่อดังกับผอ.ตามที่มีการโพสต์ในเพจ
ก่อนหน้านี้อืม
อ่า ตอนนั้นแหละค่ะ ก็ก็มีการให้เพิ่มเติมเพราะว่าเท่าที่รู้ก็ตำรวจก็มีการออกหมายเรียกแล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องการให้คดีมันมันไปเร็วด้วยกันทั้งสองฝ่ายเพราะว่าของเรามันไปแล้วแต่ทางนี้ยังอยู่ที่ผอ ก็เลยมาตามเรื่อง
ตั้งแต่มิถุนายนมาจนถึงวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
อ่าใช่ค่ะ
ทำไมถึงมีการทิ้งช่วงระยะเวลาไว้นาน
คือเท่าที่รู้รู้ก็มันมีการอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คนทำงานเขาอึดอัดใจอะนะคะมีการขอเปลี่ยนร้อยอ่าร้อยเวรบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งฝั่งไทยครับ
เอาเอาเป็นว่าเป็นภายในแล้วกันนะคะแต่ว่ารู้ว่าเหตุการณ์ตรงนี้เรามาครั้งนี้เราก็เลย มาตามอีกรอบ
ตามข้อมูลบอกว่าเป็นการข่มขู่คุกคามทารุณกรรมเด็กนะครับแล้วก็มีหลายคนถามว่าทารุณกรรมเด็กเนี่ยมันส่วนไหนที่คุณแม่มองว่ามันเป็นการเข้าข่าย
คืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เด็กคนนึงก็ตกใจเขาไม่สามารถออกมารับประทานอาหารได้ จะเข้าห้องน้ำก็ยังลำบากแล้วในสถานการณ์อย่างนั้นน่ะถ้าเป็นผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่เองก็ยังตกใจเลยแล้วน้องอยู่ในห้องแล้วมีคนมาตะโกนเปล่าๆอย่างเงี้ยแล้วก็ด่าเปล่าเปล่าเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันเป็นลักษณะของการที่เรียกกันมาอะไรมันมีหลักฐานที่เป็นทั้งคลิปวิดีโอทั้งรูปภาพอะไรทั้งหมดอยู่แล้วค่ะตรงนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วค่ะ มันไม่ได้แบบเป็นไปโดยธรรมชาติเนาะ
คุณแม่ค่ะอยากให้คุณแม่พูดถึงเหตุการณ์ที่ตัวของน้องอะค่ะได้มีการใส่ชุดไทยแล้วก็เดินออกมามีญาติโยมกราบไหว้คุณแม่ช่วยชี้แจงตรงนี้ได้ไหมคะว่ามันเป็นพิธีกรรมอะไรหรือว่าเป็นการทำอะไร
จริงๆมันเป็นลักษณะของการไปทำบุญเลยค่ะไปทำไปทำบุญแล้วก็มีการสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแค่นั้นเองค่ะไม่ได้ไม่ได้ทำพิธีกรรมอะไรอ่ะ
แล้วแล้วชุดล่ะคะแม่ทำไมถึงแบบต้องใส่ชุดนั้น
ชุดนี้ คืออย่างนี้เราต้องมองภาพว่าเอ่อเวลาเราพาเด็กๆไปวัดเนี่ยก็ไม่แปลกใช่ไหมคะที่เด็กจะใส่ชุดไทยแล้วก็ชุดน้องวันนั้นเนี่ย ทางพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นคนจัดเตรียมค่ะญาติธรรมก็จัดเตรียมให้เพราะน้องไปเปลี่ยนชุดบนรถนะ ค่ะก็จะมีภาพที่น้องเปลี่ยนชุดแล้วมีคนมาช่วยแต่งช่วยอะไรให้ ค่ะ
ก็ไอ้กรณีที่มีการก้มกราบไหว้อย่างเงี้ยค่ะคุณแม่มันเกิดขึ้นได้ยังไง
คือจะจะถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง คือ มันอาจจะเกิดจากการที่คนที่เข้าไปณที่นั้นแล้วเขาอาจจะ
ทอทงห้าสามหนึ่งกรุงเทพกรุณามาลงด้วยครับ ถ้าไม่ใช่รถทะเบียนแปดกไก่ทอทงห้าสามหนึ่งกรุงเทพกรุณามาลงด้วยครับขอบคุณครับ
เป็นปรากฏการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นทางธรรมชาติหรือว่า ข้อธรรมที่น้องสอนหรืออะไรที่ทำให้เขาเกิดอาการปิติแล้วแล้วกราบก็อาจจะเป็นได้ค่ะนี่ต้องถามทางญาติธรรมแต่ละคน
และการกระทำด้วยตัวเขาเอง
ถ้าไม่ใช่รถทะเบียนแปดกไก่ทอทงห้าสามหนึ่งกรุงเทพกรุณามาลงด้วยครับถ้าไม่ใช่รถทะเบียนแปดกไก่ทอทงห้าสามหนึ่งกรุงเทพกรุณามาลงด้วย
ตัวเอง อย่างกรณีคุณแม่มีคำสั่งศาลเนี่ยมันหมดไปแล้วกรณี ศาลใช่ไหมคะ เรื่องนี้คุณแม่บอกว่ามันหมดแล้วเด็กสามารถทำได้
ไม่ใช่จริงๆแล้วศาลก็ไม่ได้ห้ามให้น้องไป
ครับขอบคุณครับ
ทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธิมันไม่มีกฎข้อไหนห้ามเพราะว่าตั้งแต่ มีคำสั่งศาลน้องก็ไปทำบุญสวดมนต์กันอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วค่ะ มีไปทำบุญสร้างห้องน้ำแจกทุนการศึกษาไปดูว่าเด็กตามที่โรงเรียนต่างๆอย่างคนตาบอดเนี่ยมีอะไรขาดบ้างน้องก็จะช่วยในเรื่องของของกินหรืออะไรพวกนี้ค่ะ
แม่มองยังไงกรณีที่จะมีการขอขยายระยะเวลาคำสั่งศาลออกไปอีกค่ะในโอกาสหน้า
คือพี่มองว่าอาจจะเป็นความไม่เข้าใจกันมากกว่าเพราะว่าน้องก็มีสิทธิเสรีภาพเนาะในการที่น้องเป็นชาวพุทธน้องจะไปทำบุญไปนั่งสมาธิไปสวดมนต์มันก็เป็นเรื่องปกติของชาวพุทธ
วันที่สิบห้านี้ก็เข้าไต่สวนประชุมรับฟังอะไรด้วยนะครับบอกว่าจะมีการไต่สวนเรื่องการขยายเวลาในการเอาส่วน
ยังไม่มียังไม่มีการ
ไม่มีการ
ยังไม่มีการนัดหมายอะไร
แต่พอวันที่สิบเจ็ดสิบเก้าก็
สิบสิบเจ็ดที่ศาลยกคำร้องไปแล้วนะคะจริงๆก็ขอขยายเวลาศาลในการยกคำร้อง
คุณแม่ขออีกอย่างหนึ่งบอกคืออี้บอกว่าก่อนหน้าที่คำสั่งศาลจะหมดไปและก่อนนั้นนะคะยังพบว่าตัวของน้องเองยังมีการทำกิจกรรมอยู่เลยเรื่องนี้แม่จะชี้แจง
ก็น้องไปทำบุญเนี่ยค่ะ
แค่หมายถึงเป็นการแค่ทำบุญเฉย
ทำบุญนั่งสมาธิก็เป็นเรื่องปกติของชาวพุทธนะคะ
คุณแม่ครับสอบถามประเด็นที่จะมีการจัดกิจกรรมที่เขากะลานี่จริงเท็จยังไงคุณแม่
อ่าก็ก็ใช่ค่ะก็มีน้องก็จะไปสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ไป ช่วยซ่อมแซมห้องน้ำตรงที่เป็นลานนั่งสมาธิค่ะตรงนั้นห้องน้ำก็จะทรุดโทรม
เห็นเห็นชาวเน็ตบอกว่ามันมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวนี้เกี่ยวอะไรไหมครับคุณแม่ช่วยอธิบายหน่อย
มันมันมันก็ก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะเพราะว่ามันก็มีการมาสอบถามน้องในเรื่องของการทำสมาธิอะไร
หมายถึงว่าคนมองว่าน้องอาจจะไปเชื่อมในเรื่องของมนุษย์ต่างดาวได้นี่คือน้องได้เล่าอะไร
ที่ที่จริงคำว่าการเชื่อมเนี่ยมันไม่มีใครที่จะมีความสามารถที่จะเชื่อมเชื่อมจิตคนได้คือมันเป็นแปลความกันผิดอะค่ะ คำว่าเชื่อมของน้องเนี่ยก็คือการใช้ข้อธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าใช้แสงแห่งธรรมที่เกิดขึ้นในขณะที่คนฟังข้อธรรมอะค่ะตัวนั้นเป็นตัวเชื่อม ค่ะ
ก็คือไปจัดกิจกรรมเพื่อที่จะไปทะนุบำรุงในพื้นที่ตรงนั้นประมาณอย่างนั้น่ใช่ไหมคุณแม่
ใช ใช่ค่ะ
แต่มันมีแบบเหมือนพยานบุคคลบอก น้องอาจจะในเรื่องของมนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งที่มองไม่เห็น
คือส่วนส่วนในสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยคนที่ปฏิบัติธรรมเขาสัมผัสได้มันเป็นปัจปัจจตังที่รู้ได้เฉพาะตนนะคะตรงนี้ค่ะซึ่งหลายๆคนเขาก็สัมผัสได้ก็ต้องถามว่าแต่ละคนเขาสัมผัสอะไรได้บ้าง
ทำไมถึงเลือกไปที่เขากะลา
มันมีมันมี story ในเรื่องของการไปที่เขากะลาค่ะเพราะว่ามันมีการสื่อสารมาแล้วก็มีการถามข้อธรรมกับน้องตามข่าวที่ออกไปแล้ว
แม่พออธิบายได้ไหมครับ ว่า ไปอะไรนะที่มีการสื่อสารหรืออะไรที่คุณแม่บอกว่ามีมีมีเหตุการณ์หรืออะไรที่ก่อนหน้านี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าการที่เขาจะสื่อสารกับเราเนี่ย ถ้าสื่อสารทางจิตเนี่ยเขามันเป็นนามธรรมเขาไม่จำเป็นจะต้อง ใช้อะไรในการสื่อสารเพราะว่าสื่อสารกันผ่านจิตแต่ในกรณีที่จะเป็นรูปธรรมเนี่ยเขาก็จะต้องอาศัยมนุษย์คนใดคนหนึ่งที่ที่จะสามารถสื่อสารกับเขาได้แล้วก็ผ่านมนุษย์คนนั้นนะคะแล้วก็มาสื่อสารกับเรา
ก็เป็น story อันนี้ที่คุณแม่อ๋อ
อ่าใช่แล้วก็เลยมีการมาถามข้อธรรมะถามอะไรแล้วก็สรุปก็เลยมีการเชิญน้องไปที่เขากะลาแล้วน้องก็ได้ไปสำรวจที่เขากะลาว่ามีจริงไหมซึ่งน้องก็สัมผัสได้ก็ก็มีของเขาจริงๆ
ก็เลยเป็นการจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้น
ใช่
คุณแม่ครับไอสัญลักษณ์ที่น้องมีการวาดขึ้นมาเนี่ยคือน้องวาดด้วยแบบเหมือนว่า วาดด้วยตัวของน้องเองแบบว่า
คือมันเป็นลักษณะตอนแรกที่เขาเข้ามาคุยแล้วเหมือนเขาคุยเดินคุยเหมือนเดินหน้าถอยหลังอะค่ะแล้วน้องก็เลยวาดสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็จูนเข้าหากันเพื่อที่จะให้คุยกันรู้เรื่องในในเรื่องของรูปธรรมนะ
อืม ครับ
แต่ในเรื่องของการสื่อทางจิตน้องรู้เรื่องอยู่แล้วแต่วันนั้นเนี่ยคนนั่งสมาธิในวิดีโอคอลเนี่ยสองร้อยกว่าคนเพราะฉะนั้นน่ะน้องอยากให้ทุกคนได้รับรู้ตรงนี้ด้วยก็เลยวาดสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้สื่อสารกันรู้เรื่อง หลังจากที่เขาเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้แล้วเขาก็คุยกับ
อืม
คุยกันเป็นภาษาที่เรารู้เรื่องกันนะ
คือมีการพูดคุยกันผ่านผ่านเหมือนผ่านไลน์แม่หรือว่า
ผ่านไลน์วิดีโอคอลค่ะเพราะว่าสองร้อยกว่าคนที่เข้ามานั่งสมาธิในวัน
อ๋อ อืม
วันวันนั้นที่จะจัดกิจกรรมที่เขากะลานั้นเปิดให้สื่อเข้าไปทำข่าว
ก็สามารถไปทำข่าวได้นะคะ
แม่ค่ะแม่มองไงว่าคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงว่าน้องเนี่ยโตไปแล้วจะโดนเพื่อนล้อหรือว่ามีถ้าเกิดว่าในอนาคต ตรงนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่จะไม่อยู่อะไรเงี้ยตัวน้องก็จะใช้ชีวิตยังไง
คือคือพี่ว่าการที่เราเอาความคิดเป็นที่ตั้งแล้วก็นั่งอยู่กับที่แล้วคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นตรงนี้ พี่ว่ามันมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่เรื่อง ค่ะเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็ยังไม่เคยได้มาสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ของน้องอย่างที่แท้จริงนะคะ
โอ้ ว่าผม ว่าเลยกูถามว่ามึงเป็นแม่หมูคนดังมึงไม่รู้เรื่องเลย
ที่จริงน้องก็ใช้ชีวิตแบบปกติเนาะ ยกเว้นว่าในช่วงที่น้องมีการพูดธรรมะหรือสอนธรรม
ถามมาจากไหนมึงวาดรูป
มันเหมือนกับเด็กคนหนึ่งที่ชอบ เล่นกีฬาชอบเล่นดนตรีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำในช่วงเวลาที่เขาอยากจะทำ
แล้วอย่างเรื่องของการสอนธรรมะค่ะ ที่เขาก็พยายามมองว่าบางอย่างมันไม่
อันไหนล่ะคะที่ไม่มี เพราะว่าคุณเล่นเอาพิธีการกับคำสอนมารวมกันมันไม่ใช่
ที่บอกว่าเหมือนเป็นการเออบอกว่าตัวเองเป็นลูกของ
ก็ก็นั้นมันคำสอนเหรอคะไม่ใช่คำสอนเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะบอกว่าน้องสอนด้วยตัวพระไตรปิฎกคุณช่วยยกคำสอนน้องมาหนึ่งคำสอนแล้วบอกว่าอันไหนที่มันไม่ตรงตามพระไตรปิฎก
แล้วการที่
ซึ่งทุกวันนี้พี่ก็ยังไม่เห็นมีใครยกคำสอนที่น้องสอนออกมาบอกว่าอันไหนที่มันไม่ตรง
อืมแล้วการกล่าวอ้างว่า
เฮียแจง
ทางนี้ก็มองว่าการกล่าวอ้างว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพระศาสยามุนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้มันอาจจะเป็นเรื่อง
จริงๆคำว่าลูกของพระพุทธเจ้าเนี่ย น้องก็บอกชัดเจนว่าน้องไม่ใช่พระราหูถ้าเราไปดูคลิปที่ย้อนหลังจริงๆพี่ไม่อยากจะคุยเรื่องที่มาที่ไป ของน้องมากมายนะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนที่เข้ามาปฏิบัติธรรมกับน้องเนี่ยเรื่องที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นอันดับสองนะ อ่าอันดับหนึ่งคือข้อธรรมที่น้องสอนหรือข้อธรรมที่น้องตอบแล้วทำให้ทุกคนกระจ่างอันนี้ต่างหากที่เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ธรรมะกับน้องส่วนไอ้ไอ้ไอ้ที่ที่มาที่ไปอันนั้นเป็นอันดับหลังๆเลยค่ะเพราะน้องไม่ได้เปิดตัวได้ที่มาที่ไปนะ
แม่วันนี้ก็มีคนสงสัยว่าการ comeback แล้วก็ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ารอบนี้กลับมาแล้วมันมีกระแส ค่ะ
จริงๆน้องไม่เคยหายไปไหนเลยนะคะน้องก็ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยมาตลอดเลยค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่คนไม่ได้เข้าไปดูหรืออาจจะไม่ได้ไปจับกลุ่มก็ได้ค่ะแต่ก็ทำอย่างเงี้ยแต่ไปดูย้อนหลังในเพจได้เลยค่ะ
น้องน้องไปทางที่มีทางฝ่ายญาติธรรม
น้องก็มีการทำกิจกรรมอย่างนี้ตลอด
ทำบุญนะครับก็ทำบุญตามวัดวัดป่าต่างๆก็มีการเชื่อมเชื่อมไมตรีเพื่อเพื่อแสงธรรม กับ ประเทศเพื่อนบ้านเรา
คือไม่อยากให้มองว่าอยากน้องไปที่ประเทศเพื่อนบ้านหรือไปประเทศไม่ใช่ประเทศอะไรอ่ะไม่เห็นเขาจะมามีดราม่าอะไรก็มันก็เกิดเหตุการณ์เดียวคนในประเทศเขาก็มีการไหว้การกราบน้องแต่ในขณะที่น้องไปถึงครั้งแรกน้องก็กราบน้องก็ไหว้ผู้ใหญ่กราบพระสงฆ์มันก็เป็นเรื่อง
ต้อนรับ ต้อนรับอย่างอบอุ่น
กราบกราบที่กราบกราบบนถนนเลยนะครับ
ปกติ
กราบบนถนนไม่ใช่กราบกราบ
แต่แต่เวลาที่น้องแสดงสภาวะธรรมหรือมันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ปรากฏให้เขาประจักษ์ ส่วนเขาจะก้มลงกราบหรือเขาจะไหว้มันก็เป็นเรื่องของเขาอะค่ะเราไม่สามารถไปห้ามได้
ที่ที่น้องไปเนี่ยน้องน้องไปทำทำในสิ่งที่ที่ดีนะครับคือเรารวบรวมคนคนที่มีที่มี กุศลจิตมารวมกันแล้วก็ไปทำสิ่งที่ดีร่วมกันไปทำบุญไปนั่งสมาธิไปสวดมนต์แล้วก็ไปสร้างห้องน้ำให้สถานที่ให้วัดที่ขาดแคลนนะครับ
ทอดผ้าป่า
แล้วก็ไปมอบทุนการศึกษาให้เด็กเด็กที่ลำบากนะครับ
ยืนยันว่าตลอดที่ผ่านมาในการทำบุญไม่ได้เป็นการทำแค่
ก็ทำบุญนั่งสมาธิสนทนาธรรมมันก็เป็นเรื่องปกติไหมอะคะในเรื่องของชาวพุทธ
คือมันเป็น เป็นสิ่งของของของพุทธศาสนิกชน เราทำบุญเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็มีคือพอเราน้องทำบุญเนี่ยก็เหมือนเป็น แรงดึงดูดให้ให้พุทธศาสนิกชนญาติธรรมเนี่ยติดตามมาร่วมร่วมร่วมกัน ไปทำไปทำความดีร่วมกันไม่ได้ไม่ได้ไปชกต่อยหรือว่าชวนคนไปทะเลาะเบาะแว้งพยายามเสพติดไม่มีนะครับ
แม่ขอถามเรื่องการเรียนเรื่องสุดท้ายตอนนี้น้องเรียนอยู่ไหน
การเรียนก็ไม่มีอยู่ ค่ะเป็นลักษณะการเรียนออนไลน์เป็นโรงเรียนอินเตอร์
ครับ